สวัสดีค่ะ พบกับ MRDD ในยามเที่ยงแบบนี้เราพามาชมรถเข้าใหม่เลยค่ะ สดๆร้อนๆเลย เป็น TOYOTA FORTUNER ค่ะ เพิ่งเข้าใหม่เลยค่ะ สักครู่นี้เองมา 3 คันแบบเลขไมล์ต่ำกว่า 100,000 เลยค่ะ คันนี้เป็น TOYOTA FORTUNER ปี 2016 เครื่อง 2.4V เกียร์ออโต้นะคะ เดี๋ยวเอ็มพาชมด้านในนะคะ มากับเลขไมล์ 6-7 หมื่นเท่านั้นเองค่ะ แบบนี้เลย พาชมเบื้องต้นกันก่อนเลยนี่ 76,000 ค่ะ เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลย ภายในเป็นเบาะหนัง ท่านใดมองหารถ SUV รถครอบครัวรถอเนกประสงค์นะคะ แนะนำเลยค่ะ ป้ายแดง1.3 ล้านเกือบ1.4 ล้านเลยค่ะ วันนี้จัดโปรเลยค่ะ กับเลขไมล์ 60,000 70,000 เท่านั้นเองมา 3 คันเท่านั้นค่ะ ราคาพิเศษเลยค่ะ วันนี้นะคะ อยู่ที่ราคา 839,000 บาท กับรถปี 2016 ค่ะ เครื่อง 2.4V เกียร์อัตโนมัตินะคะ มาแบบนี้เลย มี SD card เครื่องมือแม่แรงกุญแจ 2 ดอกครบค่ะ อุปกรณ์ภายในครบค่ะ ยางอะไหล่ครบ ไปแบบนี้เลยนะคะ ราคาย้ำอีกครั้งค่ะ 839,000 บาท กับรถเลขไมล์ 60,000 เท่านั้นค่ะ มาน้อยค่ะ อยากให้มาดูเข้ามาชมกันก่อนค่ะ รถของเราค่ะอยู่ที่สี่แยกคลองขุดถนนเทพารักษ์ค่ะเยื้องๆบิ๊กซีบางพลีค่ะ ถ้ามาไม่ถูกค่ะ แอดไลน์โทรสอบถามเอ็มได้เลยค่ะ ยินดีให้คำปรึกษาให้คำแนะนำนะคะ เปิดบริการทุกวันเลยค่ะ ตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นค่ะ สามารถจัดได้เต็มนะคะ มีไฟแนนซ์รองรับค่ะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.89% ค่ะ หรือว่าเลือกผ่อนถึง 84 งวดเลยค่ะ สามารถซื้อสดได้นะคะ เข้ามาดูเข้ามาชมกันก่อนเลย นี้เลยค่ะ เลขไมล์แท้เลขไมล์จริงค่ะ รถของเราเป็นรถหมดสัญญาเช่าของบริษัทอัคนีแคปิตอลค่ะ มั่นใจเรื่องเลขไมล์แท้เลขไมล์จริงค่ะ เข้าศูนย์เช็คระยะตามรอบเลยค่ะ มีประวัติให้ดูนะคะ ย้ำราคาอีกครั้งค่ะ 839,000 บาทค่ะ เข้ามาดูเข้ามาเลือกชมกันก่อนค่ะสำหรับวันนี้ MRDD ลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ